ก็เจริญพรวันนี้รายการ ที่ บอกคุณโยมคุณหญิงไว้ว่าจะเรียกชื่อว่าเล่าเรื่องให้โยมฟัง คืออาตมาภาพมาปรารภนึกกับตัวเองว่า ตามปกติ เมื่อฉันแล้วโยมถวายภัตตาหารและก็อนุโมทนา บางคราวก็ มีกล่าวธรรมกถาด้วย แต่ว่าทางนี้ก็เป็นไปตามโอกาส มาคราวนี้ โยมก็ได้อุปถัมภ์ ในเรื่องสถานที่และก็ภัตตาหาร ในการที่จะทำงานให้ปลีกตัวมาจากวัดในขณะที่มีการก่อสร้าง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สถานที่ในวัดไม่เป็นสัปปายะ โยมก็ขนขวายช่วยให้ได้มีสัปปายะในการที่จะทำกิจพระศาสนา อาตมาภาพก็มานึกว่า ในเมื่อโยมถวายภัตตาหารแต่ละวันละวันแล้วนี่ แล้วก็ บางทีก็ไม่ได้กล่าวธรรมกถาเป็นประจำก็มานึกว่าถ้าหากว่า จะมี การพูดธรรมะอะไรบางอย่างแบบง่ายๆกันเองสบายๆก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นในทางธรรมะ แล้วก็มานึกถึงว่าตอนนี้กำลังทำงานเขียน หนังสือเกี่ยวกับธรรมะอยู่โดยเฉพาะก็เรื่องพุทธธรรม ถ้าว่าเอา เนื้อความที่เขียนอธิบายในพุทธธรรมนั้นมาเล่าให้โยมฟังไปด้วย ก็คงจะเป็นประโยชน์ คืองานก็ได้ด้วยแล้วก็ เอามาเล่าให้โยมฟังเป็นระยะระยะ ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะได้เรียนรู้ธรรมไปด้วยแต่ว่าเรื่องสำหรับวันนี้ รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อย คืออาตมาภาพเขียนพุทธธรรมไว้ ค้างถึงตอนว่าด้วยเรื่องไตรลักษณ์ นี้ในไตรลักษณ์นั้นก็มีกล่าวถึงคำว่าสังขาร คือไตรลักษณ์นั้นข้อที่หนึ่งบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ข้อที่สองว่าสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ และข้อที่สามว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อถึงคำว่าสังขาร ซึ่งเป็นคำเริ่มต้นทีเดียวนั้นก็ บางทีก็เกิดความสับสนเพราะว่า ญาติโยมเคยได้ยินในขันธ์ห้าก็มีกล่าวถึง คำว่าสังขารเหมือนกัน บางท่านก็ เข้าใจเป็นว่าสังขาร ที่บอกในไตรลักษณ์นี้ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง กับใน ขันธ์ห้าที่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ บางท่านเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกัน นี่ก็เกิดความสับสน ในหนังสือพุทธธรรมถึงตอนนี้ก็เลยจะเขียนอธิบายไว้ให้ทราบว่าต่างกันและก็ ต่างกันอย่างไรด้วย แล้วก็เขียนค้างไว้เท่านั้นยังไม่จบ ก็มาติดงานเรื่องพจนานุกรม เพราะฉะนั้นงานเขียนพุทธธรรมก็เลยค้างเป็นเวลานาน เวลานี้ก็งานพจนานุกรมก็ถึงตอนที่กล่าวได้ว่าเสร็จสิ้น ก็เลยหันกลับมาเขียนเรื่องพุทธธรรมต่อ แล้วก็มาต่อเรื่องสังขารในขันธ์ห้าต่างจาก สังขารในไตรลักษณ์อย่างไรก็จบที่นี่เองเมื่อวานนี้ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้โยมฟัง แต่อย่างที่กล่าวข้างต้นแล้วบอกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเนี่ย อันนี้เป็นสังขารที่กล่าวถึงในหลักไตรลักษณ์ ทีนี้ไปกล่าวในขันธ์ห้าก็มีคำว่าสังขารคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยิ่งบางแห่งมีพุทธพจน์บอกว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง คำว่าสังขารไม่เที่ยง กับที่ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ก็จะเกิดมาสับสนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องทำความเข้าใจให้ชัด ถ้าเข้าใจความต่างกันระหว่างสังขาร ในขันธ์ห้ากับสังขารในไตรลักษณ์แล้ว ก็จะช่วยให้ศึกษาธรรมได้สะดวกขึ้นอีกมากจะไม่มีความสับสน นี้จะเข้าใจได้อย่างไร ก่อนจะเข้าใจเรื่องนี้อาตมาภาพขอย้อนกลับไปถึงคำว่าธรรมะก่อน คำว่าธรรมะเนี่ย เป็นคำกลางๆเป็นคำที่มีความหมายกว้างที่สุดในพุทธศาสนา ธรรมะแปลว่าอะไร ธรรมะเนี่ยเป็นคำที่แปลยากที่สุด เราแปลกันว่าความดีเท่านั้นก็ไม่พอเพราะว่าบางทีเรามีคำว่ากุศลธรรม ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลธรรมธรรมที่เป็นอกุศล แสดงว่าธรรมที่ไม่ดีก็มีธรรมที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นจะแปลว่าธรรมะแปลว่าความดีเนี่ยไม่ครบถ้วน เพราะธรรมที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน และยังมีอัพยากตาธรรมมาธรรมที่เป็นอัพยากฤตคือธรรมที่เป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว เพราะฉะนั้นธรรมะมีทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วก็ทั้งที่เป็นกลางๆไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ดีหรือไม่ดีไม่ชั่ว ก็หมายความว่าคำว่าธรรมะเนี่ยเป็นคำที่กว้างที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่พ้นคำว่าธรรมะ ในภาษาไทยบางทีเราจะหาคำที่ใกล้ที่สุดได้ก็คือคำว่าสิ่ง แต่ว่าสิ่งเนี่ยในภาษาไทยก็ยังมองไปเป็นวัตถุซะมาก บางทีท่านก็แปลว่าสภาวะ เพราะนั้นคำที่จะแปลในภาษาไทยใกล้ก็แปลว่าสิ่งบ้าง สภาวะบ้างสภาวะที่จริงก็มาจากบาลีอีกนั่นแหละ รวมความว่าธรรมะเนี่ยกว้างที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ จะกว้างอย่างไรก็แบ่งธรรมะออกไปใช่ว่าแบ่งธรรมะ เป็นสองอย่างเป็นรูปธรรมกับอรูปธรรม รูปธรรมก็ธรรมะที่เป็นรูปหรือธรรมะที่มีรูป เช่นอย่างวัตถุสิ่งของต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยก็เป็นรูปธรรมหรือร่างกายของเราก็เป็นรูปธรรม ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คืออรูปธรรมหรือนามธรรมอรูปกับนามบางทีก็ใช้แทนกันได้ นามธรรมก็เช่นเรื่องจิตใจความรู้สึกนึกคิดความดีความชั่วพวกนี้เป็นนามธรรม ก็ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกินสองอย่างนี้คือไม่เป็นรูปธรรมก็ต้องเป็นนามธรรม ถ้าไม่เป็นนามธรรมก็เป็นรูปธรรม แล้วสองอย่างนี้ก็คือธรรมะนั่นเอง นี่ก็เป็นการแบ่งอย่างหนึ่งแต่ทีนี้บางทีท่านแบ่งอีกอย่างหนึ่ง ท่านแบ่งธรรมะเป็นสองอย่าง บอกว่าเป็นหนึ่งสังขตธรรม แต่ว่าธรรมะที่ถูกปรุงแต่งหรือเกิดจากปัจจัยปรุงแต่งขึ้น แล้วก็สองอสังขตธรรมแปลว่าธรรมะ ที่ไม่ถูกปรุงแต่งหรือไม่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง อย่างที่หนึ่งสังขตธรรม แปลว่าธรรมะที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งหรือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก็ได้แก่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้จักเนี่ย มันเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นทั้งนั้น จะเป็นร่างกายของเราก็ดี จิตใจของเราก็ดี วัตถุต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยทุกอย่างเกิดจากปัจจัยปรุงแต่งเท่านั้นเรียกว่าเป็นสังขตธรรม มีอย่างเดียวที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่ง ท่านเรียกว่าเป็นอสังขตธรรมธรรมะที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งหรือไม่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งได้แก่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นมีอสังขตธรรมอยู่อย่างเดียวคือพระนิพพานนอกจากนิพพานแล้วเป็นสังขตธรรมทั้งสิ้น สังขตธรรมกับอสังขตธรรมเนี่ยรวมทั้งสองอย่างก็เรียกอย่างเดียวกันว่าธรรมะ ทีนี้คำว่าสังขตธรรมนั้นน่ะ ท่านบอกว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสังขาร เพราะฉะนั้นคำว่าสังขารกับสังขตธรรมเนี่ยเป็นคำเดียวกันมีความหมายเท่ากัน คำว่าสังขารจึงแปลว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง หรือจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสังขตธรรม นี้สังขารที่ท่านพูดถึงในไตรลักษณ์ว่า สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารในที่นี้ ก็คือสังขตธรรมหรือสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงนี้ก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เรารู้จักที่เราเห็นเรา ได้ยินเราได้ทราบถึงเนี่ยทุกอย่างรวมอยู่ในคำว่าสังขารคือสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งทั้งสิ้น เนี่ยคือสังขารในไตรลักษณ์ฉะนั้นว่ามีความหมายกว้างที่สุด ทีนี้ก็ย้อนมาถึงสังขารในขันธ์ห้า ท่านแบ่งว่าขันธ์ ชีวิตของเราเนี่ยประกอบด้วยขันธ์ห้าอย่างขันธ์แปลว่ากอง คือ ชีวิตของเรานี่แบ่งเป็น องค์ประกอบย่อยๆเหมือนกับว่ามี ส่วนประกอบอยู่ห้าส่วนเรียกว่าขันธ์แปลว่ากองของส่วนประกอบห้ากองห้ากองนี้มีอะไรบ้างก็มีกองรูปหรือรูปขันธ์หรือเรียกสั้นๆว่ารูปได้แก่ร่างกายเป็นต้น หรือสิ่งที่มองเห็นได้หรือสิ่งที่ว่ามีรูปมีร่าง แล้วก็สอง เวทนาแปลว่าความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ แล้วก็สามสัญญาความจำหมายจำได้หมายรู้ แล้วก็สี่สังขารสังขารเนี่ยที่เป็นศัพท์ที่ซ้ำกันในไตรลักษณ์ สังขารกองสังขารได้แก่ความคิดปรุงแต่งต่างๆแล้วก็ห้าวิญญาณหรือกองวิญญาณวิญญาณขันธ์ กองแห่งวิญญาณก็ความรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยทั้งหมดนี้เรียกว่าขันธ์ห้า อันนี้ขันธ์ห้านี้ถ้าย่อลงก็มีสองส่วน คือรูปขันธ์ส่วนรูปก็เป็นรูปเป็นรูปธรรม แล้วก็ส่วนที่เหลือจากนั้น คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นนามธรรม ย่อลงก็เป็นสองเป็นนามธรรม จะเห็นว่าสังขารในขันธ์ห้าเนี่ยอยู่ในส่วนที่เรียกว่านามธรรม คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดนี้เป็นนามธรรมและสังขารก็เป็นนามธรรมอย่างหนึ่งในสี่อย่างนั้น พอพูดอย่างนี้ก็จะเห็นชัดว่าสังขารในขันธ์ห้านั้นมีความหมายแคบเหลือเกิน เป็นเพียงส่วนหนึ่งในนามธรรมเท่านั้น เมื่อกี้นี้อาตมาภาพพูดถึงสังขารในไตรลักษณ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปธรรมนามธรรมไม่มีอะไรนอกเหนือจากขันธ์นอกเหนือจากสังขาร ทีนี้พอมาถึงในขันธ์ห้าเนี่ย สังขารนี้เป็นเพียงนามธรรมอย่างหนึ่งในสี่อย่าง แล้วก็ไม่ใช่รูปธรรมด้วยเพราะรูปธรรมก็มีต่างหากแล้วเพราะนั้นสังขารในขันธ์ห้านี่แคบ นี่จะต้องขยายความหมายอีกทำไมท่านจึงเรียกว่าสังขารทำไมชื่อจึงไปซ้ำ กับในไตรลักษณ์ สังขารในขันธ์ห้าก็แปลว่าปรุงแต่งเหมือนกัน แต่เมื่อกี้นี้สังขารในไตรลักษณ์อาตมาแปลว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ส่วนสังขารในขันธ์ห้าเนี่ย แปลว่าสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจ หรือสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่ว ก็ได้แก่คุณสมบัติของจิตใจนั่นเอง เช่น ความชั่ว มี โลภะโทสะโมหะ เป็นต้นพวกนี้ก็เป็นความชั่วก็ปรุงแต่งจิตให้ชั่ว หรือฝ่ายที่ดีก็มีเช่นมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีปัญญามีศรัทธามีสติเป็นต้นพวกนี้เป็นฝ่ายดีก็ปรุงแต่งจิตให้ดี พวกนี้เป็นเครื่องปรุงแต่งเพราะเหตุที่มันปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่ว ตลอดจนกระทั่งว่าให้เป็นกลางๆมันจึงเรียกว่าสังขาร มันแปลว่าปรุงแต่งเหมือนกันแต่ว่ามันแปลในคนละความหมาย มันเป็นสภาพที่มาปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่ว เมื่อปรุงแต่งจิตของเราแล้วมันก็ปรุงแต่งการกระทำของเราด้วย เรากระทำอะไรออกมา เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าดีทำดี ทำสิ่งที่ไม่ดีเราเรียกว่าทำชั่ว ไอ้ที่จะดีจะชั่วเนี่ยก็เพราะว่ามีเจ้าพวกนี้มาปรุงแต่ง ปรุงแต่งจิตใจแล้วก็ปรุงแต่งการกระทำของเราให้มันดีมันชั่ว พวกสิ่งที่ปรุงแต่งอันนี้เรียกว่าสังขาร เพราะฉะนั้นสังขารในขันธ์ห้าก็คือนามธรรมที่มาปรุงแต่งจิตใจของเราตลอดจนการกระทำหรือกรรมของเราเนี่ยให้มันดีให้ชั่วให้เป็นกุศลให้เป็นอกุศลเนี่ยเรียกว่าเป็นสังขาร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาตมาภาพก็เป็นอันว่าสรุปได้ สังขาร ในขันธ์ห้าที่เราแปลว่าสภาพหรือคุณสมบัติที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่วเป็นต้นเนี่ย เราแปลกันง่ายๆว่าความคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของจิตใจ ที่เราพูดว่าความคิดปรุงแต่งเนี่ยศัพท์พระเรียกว่าสังขาร แต่ที่บอกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงพูดกว้างๆอย่างนั้นแล้วก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งวัตถุทั้งจิตใจทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม เพราะฉะนั้น ก็จะต้องแยกกันให้ถูกเรื่องสองด้านเนี่ยคำว่าสังขารที่อยู่ในขันธ์ห้ากับสังขารที่อยู่ในไตรลักษณ์ เมื่อเวลาอธิบายธรรมแล้ว ก็ต้องแยกให้ถูกว่าในกรณีนี้ท่านพูดถึงสังขารตัวไหน ถ้าพูดถึงสังขารที่แปลว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งอย่างที่พูดในไตรลักษณ์ หรือท่านพูดถึงสังขารที่แปลว่าสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่ว หรือความคิดปรุงแต่งอย่างที่อยู่ในขันธ์ห้า ถ้าแยกอย่างนี้ถูกแล้วก็เวลาฟังธรรมะก็จะที่เข้าใจชัดเจน นี่อาตมาภาพก็เลยนำเรื่องที่ได้เขียนในพุทธธรรมตอนเฉพาะตอนนี้มาเล่าให้โยมฟัง ก็ อาจจะเป็นหลักวิชามากไปหน่อยเพราะเรื่องนี้เป็นหลักวิชาแท้ๆเลย บทก่อนในพุทธธรรมเนี่ยเขียนเรื่องขันธ์ห้าไปแล้วก็มีสังขารมาพอถึงบทไตรลักษณ์ก็มีสังขารอีกก็เกรงว่าท่านผู้อ่านจะงงก็เลยต้องมาอธิบายว่าต่างกันอย่างไร เป็นนั้นว่าสังขารในขันธ์ห้าในความหมายแคบเป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นเรื่องของจิตใจเท่านั้นเป็นเรื่องของคุณสมบัติที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่วหรือเรียกง่ายๆว่าความคิดปรุงแต่ง ส่วนสังขารในไตรลักษณ์ที่บอกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้นเราเรียกว่า สังขารในไตรลักษณ์ และสังขารในขันธ์ห้านั้นก็เป็นสังขารในไตรลักษณ์ด้วยเพราะเป็นเพียงส่วนย่อยนิดหนึ่งเพราะว่าขันธ์ห้าทั้งหมดนั้นน่ะเป็นสังขาร ขันธ์ห้าจะเป็นรูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีทั้งหมดนั่นน่ะ เป็นสังขารในไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเพราะว่าขันธ์ห้านั้นก็ไม่เที่ยงเราพูดว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงและที่จริงขันธ์ห้าทั้งหมดก็ไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์สังขารในไตรลักษณ์นั่นเอง พอแยกนี้เราก็เห็นชัดอ๋อมันมีสังขารอันย่อยอันหนึ่ง อยู่ในขันธ์ห้าเป็นนามธรรมเป็นตัวปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่ว เป็นหนึ่งในห้าส่วนแล้วทั้งห้าส่วนนี้ก็มาเป็นสังขารในไตรลักษณ์อีกที พอเข้าใจนี้ก็ชัดเจน นี่เรารู้เรื่องนี้ไว้หนึ่งก็เพื่อว่าศึกษาธรรมะจะได้เข้าใจง่าย สอง ก็รู้เรื่องสังขารนี้ไว้เพื่อความรู้เท่าทัน จะได้ปฏิบัติต่อโลกและชีวิตได้ถูกต้อง อันนี้เป็นประโยชน์ของการรู้เข้าใจเรื่องสังขาร พอรู้เรื่องสังขารแล้วสังขารก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ชีวิตของเรา แล้วก็อยู่ที่โลกที่แวดล้อมเรา เรารู้ว่าสังขารมันเป็นยังไง ถ้าอยู่ในจิตใจนี่เป็นสภาพปรุงแต่งจิตใจให้ดีให้ชั่วเราก็รู้เพื่อเราจะได้ทำแต่สิ่งที่ดีงามหรือปรุงแต่งจิตในทางที่ดีหรือว่า จะให้ดีที่สุดก็พ้นจากการปรุงแต่ง แต่รู้สังขารใน โลกภายนอกทั้งปวงหรือสังขารอย่างความหมายในไตรลักษณ์เมื่อรู้เท่าทันแล้วจิตใจจะได้พ้นจาก อุปาทาน ว่าถ้าจะปฏิบัติถึงที่สุดรู้เท่าทันแล้วก็ทำให้พ้นจากความยึดติดถือมั่น นี่เข้าใจเบื้องต้นนี้แล้วต่อไปก็จะต้องอธิบายว่าที่ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงนั้นเป็นอย่างไรที่ว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์นั้นเป็นอย่างไร แล้วธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเป็นอย่างไรซึ่ง ก็จะเป็นข้อที่จะต้องนำไปเขียนในพุทธธรรมต่อไป อาตมาภาพก็ขออนุโมทนานำเรื่องมาเล่าให้โยมฟังสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็